สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับเกม Epic seven เช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่เป็นการ์ตูนในดวงใจ แล้วก็เป็นการ์ตูนขึ้นหิ้งการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยนั่นก็คือแขนกลคนแปรธาตุแล้วก็ พระเอกคนนี้เนี่ยที่ผมมารีวิวเนี่ยเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากนักเล่นแร่แปรธาตุเหล็กไหลหรือว่า Edward elric ครับก่อนที่เราจะไปดู Edward elric กันเนี่ยผมต้องมาพูดถึงกิจกรรมการแจกของเยอะแยะมากมายกับ collab aespa กันเลยครับ ผมลืมพูดกิจกรรมนี้เนี่ยหรือว่าเพิ่งมาเห็นเนี่ยวันนี้เลย เพราะว่า จากคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการพูดถึงกิจกรรมไปแล้ว แต่ผมพลาดกิจกรรมหนึ่งไปนั่นก็คือกิจกรรมการ ดูวิดีโอ collab aespa นั่นเองครับเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้เลยว่าเขาแจกอะไรกันบ้าง ของที่ตัวเกมเขาแจกมาเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยมีเอ่อเทียนไว้แลกของแล้วก็กล่องไว้แลกทรัพยากรต่างๆครับมีพวกใบไม้ไว้ เอ่อเล่นในดาเอ่อเล่นในการฟาร์มพวกพลังงานต่างๆครับแล้วก็ผมมาสะดุดอย่างหนึ่งคือตัวแจกเอ่อตัวห้าดาวฟรีนี่แหละตัวแจกห้าดาวฟรีแบบเป็นธาตุธรรมดาเนี่ยก็มาสะดุดตรงนี้แหละมีแจกด้วยแล้วก็ มีโสมให้ up skill มีของเยอะแยะมากมายเลยอย่า เอ่ออย่าลืมมารับกันนะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ผมเก็บไอ้ตัว แจกเอ่อตัวแจกห้าดาวเนี่ยไว้เปิดพร้อมในคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า อ่าตัวแจกห้าดาวครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ตัวละครอะไรเดี๋ยวเปิดไปเลย อันนี้การันตีห้าดาวเลยนะครับ มาลุ้นกันได้ตัวเลย <laughs> ได้ทำมาริน จริงๆอยากได้น้องชูมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรได้ทำมารินแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเปิดตัว แจกห้าดาวแล้วเนี่ยได้ตัวอะไรกันบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านของทุกคนเลยเดี๋ยวเราก็ไปดู skill ของพี่ Edward elric กันเลยครับ สำหรับตัว Edward elric เนี่ยเป็นธาตุไฟ สาย warrior นะครับน้องบางคนอาจจะดูถึงนี้อาจจะสงสัยว่าพี่แล้ว Edward elric เนี่ยผมมาเปิดได้ตอนตัวเอ่อตู้ collab พอดีเนี่ยผมเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นยังลงด่านพวกเนื้อเรื่องอยู่เลยอย่างนี้เนี่ยผมควรปั้น Edward มาดีไหมผมก็มองว่า Edward เนี่ยยังไม่เหมาะที่จะปั้นมาในการ ใช้ในลงด่านต่างๆครับเพราะว่า skill ต่างๆของ Edward เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น skill ในการลง พี วี พี แต่ว่าน้องบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ผมปั้น Edward เนี่ยมาเป็นแท้งสายกึ่ง damage ได้ไหมก็พอได้ครับสำหรับการลง พี วี อี แต่ว่าผมมองว่าถ้าจะปั้น Edward มาเป็นตัว damage หรือว่าสายแท้งจริงๆเนี่ยปั้นตัวอื่นเนี่ยจะเหมาะกว่าเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รับการแจกตัวของ เอ่อตัวแสงมืดห้าดาวอยู่แล้วหนึ่งตัวฟรีๆแล้วก็ผมแนะนำเป็น เลือกเทเนเบียมาเอาไปปั้นเทเนเบียเนี่ยจะเหมาะกว่าครับแล้วก็ skill เทเนเบียเนี่ยดูดีกว่าในการใช้ลง พี วี อี เนี่ยมากมากกว่า Edward เยอะเลยในการเอาตัวรอดต่างๆครับเดี๋ยวเราไปดู skill ulti ของ Edward elric กันครับ skill ulti ของ Edward elric เนี่ยบอกว่าโจมตีศัตรู ร่วมกับอัลบองเซ่เนี่ยแล้วเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าดันเกรดของตัวเองเนี่ยลงมาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แล้วก็เมื่อเป้าหมายไม่ใช่ monster ระดับสูงเนี่ยหรือบอสจะไม่สนเอฟเฟกต์แชร์ damage ทำ damage เพิ่มเติมขึ้นเป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้ skill damage จะเพิ่มขึ้นเนี่ยทุกๆ ครั้งที่ใช้ skill แล้วก็สะสมได้สูงสุดเนี่ยสามครั้งก็คือ ที่ผมบอกว่าไม่เหมาะในการลง พี วี อี เนี่ยเพราะว่าอย่างนี้แหละเพราะว่าไอ้ตัวเอ่อ damage แชร์ damage นี่เนี่ยมันมันจะไม่ทำงานกับพวก monster ระดับสูงหรือว่าบอสเนี่ยมันจะไม่ หรือว่าพวกเอฟเฟกต์แชร์ damage ต่างๆเนี่ยในการที่เราไปเจอบอสที่บอสมันมีไอตัวแชร์ damage เนี่ย ตัว Edward เนี่ยก็จะไม่ทำการ activate effect นี้นะครับก็คือปกติเนี่ยถ้าเราเอาไปโจมตีพวก ฮีโร่ต่างๆเนี่ยพวกแชร์ damage พวกไซโลออเรียสมาในทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย Edward เนี่ยก็จะไม่สนใจเลยว่าจะแชร์ damage ไม่แชร์ก็ช่าง Edward เนี่ยจะโจมตีแบบ damage เดียวๆ โดยที่ไม่สนแชร์ damage แต่ถ้าไปโจมตีกับพวกมอนเนี่ยหรือว่าพวกบอสเนี่ยที่มันมีแชร์ damage เนี่ย ไอ้ skill นี้ของ Edward เนี่ยมันก็จะไม่ทำงาน ผมก็มองว่าประสิทธิภาพของ Edward เนี่ยมันก็จะ drop ลงอย่างมากเลยครับประมาณนี้ แล้วก็ การอัพ skill เนี่ย เอ่อลด cooldown ได้จาก ห้า turn เหลือ สี่ turn ครับ แล้วก็การอัพ skill ถึงเลเวลห้าเนี่ยเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ skill นี้ทั้งหมดเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็การกด Soul Burn เนี่ยจะลด cooldown skill นี้เนี่ยจาก เอ่อสี่ turn เหลือ สอง turn ครับ แล้วก็การกด Soul Burn เนี่ยใช้ หนึ่ง ดวงจิตในการกด Soul Burn นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของเฮียกันเลยเท่มากๆครับ
さあ、覚悟を決めろ。これで終わりにしてやる。
แล้วก็ skill ulti นี่เนี่ยความแรงของ skill ulti นี่เนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้นตามเลือดสูงสุด นั่นเองก็คือยิ่งเลือด Edward เยอะ damage ยิ่งแรงครับประมาณนี้ แล้วก็เรามาดู skill ที่ สอง กันที่เป็น skill signature เลยสำหรับ Edward elric ในการป่วนฝั่งตรงข้าม พวกป่วน debuff ต่างๆใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ มันเป็น skill ติดตัวนะครับ มันบอกว่าเมื่อผู้ใช้ skill เนี่ยติด debuff หลังถูกโจมตีเนี่ยจะลบล้าง debuff หนึ่งชุด และใช้ skill ทะยานไปเนี่ย สามารถใช้ทะยานไปได้เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn ทะยานไปเนี่ยโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยหนามปัตตภีลบล้าง buff หนึ่งชุด และมอบ debuff แบบสุ่มเนี่ยนานสอง turn เนี่ยก่อนจะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้ skill สรุปง่ายๆก็คือเวลา Edward elric เนี่ย โดนโจมตีโดยที่ติด debuff เนี่ย Edward elric เนี่ยจะทำการลบ debuff ฝั่งตรงข้ามที่โจมตีมา แล้วทำการ activate อ่าโจมตีหมู่ใส่ฝั่งศัตรูโดยที่โจมตีหมู่นี้เนี่ยไม่ได้โจมตีหมู่เฉยๆครับ จะทำการลบ buff ฝั่งศัตรูเนี่ยหนึ่งชุด แบบฝั่งศัตรูมี buff เอ่อ immune buff อะไรก็ช่างเนี่ยจะลบหายไปเลยหนึ่งชุด แล้วก็ แปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยประมาณสองชุดนานสอง turn ครับประมาณนี้ แล้วก็ ใช้ skill นี้เสร็จนี้เนี่ย Edward เนี่ยก็จะทำการเร่งเกจให้กับตัวเองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าเร่ง turn ให้กับตัวเองเนี่ยข้างๆนี้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดามแล้วก็การอัพ skill นี้เนี่ย จะเป็นการเพิ่ม damage ทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ cooldown skill นี่เนี่ยจะ cooldown ทุกครั้งที่เข้า turn Edward นั่นเองครับ ประมาณนี้เป็น skill ติดตัว เรามาดูกันที่ skill แรกของ Edward elric กันครับ บอกว่าโจมตีศัตรูด้วยดาบการแปรธาตุในใบดาบและมอบบาดเอ้ยและมอบ barrier ให้แก่ผู้ใช้ skill เนี่ยนานหนึ่ง turn damage และพลังของ barrier เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้ skill ก็คือยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรง แล้วก็การอัพ skill เนี่ยทุก skill เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม barrier เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นจะเป็นการเพิ่ม เอ่อตัว damage เนี่ยให้กับตัว Edward เองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวโจมตีให้ดูเนี่ย ก็จะ proc เกราะให้กับ Edward เองนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูของสวมใส่แล้วก็การอัพ skill ของ Edward elric กันครับ สำหรับการอัพ skill ของ Edward elric เนี่ยผมก็ให้อัพทุก skill เลย เพราะว่า Edward elric เนี่ยเป็นตัว ละครสาย damage ครับ ทุก skill เนี่ยมันได้ใช้หมด ส่วนการอัพ imprint เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากแล้วก็เป็นตัวแปรในการทำ stat ข้างล่างนี้เลย ถามว่ามันสำคัญแล้วมันเป็นตัวแปรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู imprint ของ Edward elric กัน imprint เนี่ยหรือว่าแผนเนี่ยถามว่าได้มาจากไหน ได้มาจากการที่เราได้ Edward ซ้ำน้องบางคนสงสัยว่าพี่ Edward elric เนี่ยมันเป็นตัว limited เนี่ยถ้าผมเปิดไม่ได้ซ้ำเนี่ยผมมีโอกาสที่จะอัพแผนให้กับ Edward ไหม คำตอบก็คือมีครับมีโอกาสอัพแผนให้กับ Edward elric แต่ว่า น้องเนี่ยต้องเอาแต้มจากการเล่นพวก arena ในการลงพวก arena เนี่ยไปแลกเขาเรียกว่าอโนสเลตในการแลกตัวแบบอัพแผนให้กับตัวละครนั้นๆแต่ว่าอโนสเลตเนี่ยมันจะมี มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะให้เราแลกทุกๆหนึ่งเดือนมันเป็นอะไรที่นานมากๆครับเดี๋ยวประมาณนี้สำหรับอโนสเลตผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวเรามาพูดถึงแผน ของ Edward อีกทีว่าทำไมผมพูดว่าแผนเนี่ยมัน มีเป็นตัวแปรในการอ่าปั้น stat ของ Edward แผนแรกเนี่ยให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ย มันจะเป็นการต้านเอฟเฟกต์ให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยมันเฉยๆครับแผนที่สองเนี่ยมันจะเป็นการอัพให้กับตัวเองน้องบางคนอาจจะเพิ่งเล่นน้องสงสัยว่าพี่แผนที่อัพให้กับตัวเองเนี่ยมันอัพยังไงมันจะมีฟังก์ชันสองฟังก์ชันครับคือแผนให้กับอัพให้กับเพื่อนกับแผนให้อัพให้กับตัวเองถ้าอัพให้กับตัวเองเนี่ยเราจะใช้หินเขียวในการอัพให้กับตัวเองครับ ในการแลกก็คือไปแลกในไอหินเขียวนี่เนี่ยไปแลกในร้านค้าโดยการใช้ เทียนสีเขียวประมาณสิบสองเล่มครับก็แลกได้เนี่ยเหมือนกับตัวของพี่ลาดของผมเนี่ย บางบางบางครั้งเนี่ยผมอยาก อ่าทำให้ทีมเราเนี่ยถึกมากขึ้นผมก็สามารถแลกเลือกเลือกแผนได้ว่าเออผมจะอัพแผนให้กับเพื่อนสมมติว่าถ้าผมอยากอัพแผนให้กับพี่ลาดเองเนี่ยผมก็จะมาสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันอัพแผนให้กับพี่ลาดเองได้เหมือนกันประมาณนี้ครับ ส่วนตัวของ Edward เนี่ยที่ผมบอกว่าแผนมาสำคัญในการ ลง stat เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เลยอยู่ที่ stat critical นี่แหละ มันสำคัญยังไง stat critical เดี๋ยวเราไปดูกันที่ stat ที่ผมทำมาให้กับ Edward กัน ผมบอกว่าไอ้แผนที่อัพให้กับ Edward เองเนี่ย stat critical เนี่ยถ้าเรามีเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตัวค่า stat ต่างๆ ในการ build อ่า Edward เนี่ยมันง่ายมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรามี critical ติดตัวถ้าเราสมมตินะครับผมอัพแผน เอส เอส เลยคือ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมี critical ติดตัวเนี่ย สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์บวกกับ critical พื้นฐานที่ตัวละคร Edward เมียเนี่ยมันก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจะทำให้ Edward เนี่ยติด critical เนี่ยเราทำ critical เนี่ยแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาวุ่นกับตัวของ stat โอกาส critical เราก็จะมีโอกาสในการทำพลังชีวิตให้มันต้องสูงทำความเร็วให้มันต้องสูงทำพลังป้องกันเนี่ยให้มันเยอะๆให้มันยืนยืน turn ได้นานๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆก็คือ damage critical เนี่ยให้มันต้องสูงครับประมาณนี้ ถ้า damage critical เลือดน้อยเกินไปเนี่ยสำหรับ Edward elric เนี่ยน้องๆบางคนเอามาพิมพ์ในช่องผมว่าพี่ผมทำ Edward แล้วมันเบาเนี่ยมันเบาเพราะเหตุนี้แหละครับเพราะว่า ถ้าเลือดมันต่ำเกินไปเนี่ยหรือว่า damage critical มันต่ำเกินไปเนี่ย หรือว่า speed มันน้อยเกินไปเนี่ยการเข้า turn ที่จะทำให้ Edward elric เนี่ย proc skill ต่างๆ proc skill ติดตัวเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากด้วยครับประมาณนี้ แล้วก็การ build ของ stat ของเนี่ยผมก็มองว่า Edward เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ปานกลาง ทำ ทำทำของเนี่ยปานกลางค่อนข้างไปทางยากเลย ถ้าเราไม่มีไอตัว imprint หรือว่าแผนเนี่ยอัพให้กับตัวเองเนี่ยการทำบิวของเนี่ยค่อนข้างที่จะหิว stat เยอะมากๆ ซึ่งจะทำให้ Edward elric เนี่ยนี้เนี่ย มีประสิทธิภาพดีหรือว่าเก่งในการลงพวก พี วี พี ต่างๆครับประมาณนี้ แล้วก็ stat ที่ ผมจะให้เพื่อนๆเน้นเนี่ยคือพลังชีวิตเนี่ยให้อยู่ประมาณสัก หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน หรือว่า สองหมื่น ได้ยิ่งดีครับ ส่วน speed เนี่ยให้อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย ต้นๆถึง สองร้อยสามสิบ เลยครับประมาณนี้ speed เนี่ยน้องบางคนสงสัยว่าพี่ทำไม speed มันต้องสูงขนาดนี้ เพราะว่ามันจะได้ Edward เนี่ยเวลาเข้า turn เนี่ย มันจะได้ใช้ skill นี้บ่อยๆนั่นเองครับ skill ติดตัวนี้บ่อยๆ เพราะว่า skill นี้เนี่ยมันจะ activate ก็ต่อเมื่อ Edward เนี่ยเข้า turn เท่านั้นครับ แล้วก็ผมลืมพูดอย่างหนึ่งคือ skill นี้เนี่ยขออภัยจริงๆครับลืมพูดไปก็คือ debuff เนี่ย debuff ที่ไปใส่ฝั่งศัตรูเนี่ยมี debuff ดาบหัก debuff ลดความแม่นยำ debuff ยั่วยุ debuff เป็นใบ้ debuff พันธนาการหรือว่าห้ามเล่นเกจนั่นเองครับประมาณนี้ เอาละครับสำหรับ damage critical เนี่ยไม่ควรต่ำกว่าประมาณสัก สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ได้ยิ่งดีครับ ส่วน Effectiveness เนี่ยไม่ต้องมีก็ได้หรือว่าใครอยากเล่น Edward elric เนี่ยเป็นสาย Effectiveness หรือว่าสายป่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ให้มีก็ได้ครับประมาณนี้แล้วก็ น้องบางคนสงสัยว่าพี่ Effectiveness เนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ยมันจะหวังติดพวก debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ไหม ผมก็มองว่าถ้าจะเล่นเป็นสาย debuff จริงๆเนี่ยสำหรับ Edward elric เนี่ยเล่นเป็นสาย damage เนี่ยจะดีกว่า ถ้าเล่นเป็นสายป่วน debuff จริงๆเนี่ยเอาพวกตัวป่วน debuff โดยเฉพาะเนี่ยที่มัน stat speed สูงๆเข้า turn บ่อยๆเนี่ยไปเล่นเนี่ยจะเหมาะสมกว่าที่จะเล่นเอล Edward elric เป็นสาย debuff เพราะว่าถ้าเล่นเป็นสาย debuff เนี่ยแน่นอนว่าเลือดต้องลดลง ไม่ก็ speed ต้องลดลงแน่นอนครับเพื่อจะเอามาใส่พวก effectiveness ให้มันเยอะๆครับประมาณนี้ แล้วก็ของสวมใส่ที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเนี่ยคือ speed สี่เซตเลยครับ แล้วก็เซตเจาะเกราะสองเซตน้องบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ผมไม่มีเซตเจาะเกราะเนี่ยผมใส่เป็นเซตเอ่อ critical แทนได้ไหมก็ใส่ได้ครับแต่ว่า แต่ว่าไอตัว critical เนี่ยถ้าใส่ไปเนี่ยแน่นอนว่า Edward elric เนี่ยมันจะทำ damage ได้เบามากๆครับเบาต่ำเบา damage เนี่ยหายไปประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน เลยเพราะว่าไอตัวเซตนี้เนี่ยมันเจาะเกราะฝั่งศัตรูเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อใส่ สอง เซตนะครับมันทำให้ damage Edward elric เนี่ยในการโจมตีเดียวเนี่ยแรงมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ stat รองต่างๆเนี่ยที่ผมเน้นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยก็ดูตามไปเลยครับเนี่ยนี่เป็นพลังชีวิตพวกโอกาส critical damage critical พลังโจมตีเนี่ยผมก็ไม่อยากได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่หลังครับแล้วก็พวกหมวกเนี่ยก็ให้เน้นเป็น speed พลังป้องกันหรือว่าเลือดก็ได้ครับหรือว่า damage critical ก็ได้ครับประมาณนี้ แล้วก็สร้อยเนี่ยออฟหลักเนี่ยเป็น damage critical ออฟรองเนี่ยก็ให้ติดโอกาส critical หรือว่า speed หรือว่าพลังโจมเอ่อพลังชีวิตมาด้วยครับประมาณนี้ แล้วก็แหวนเนี่ยให้ใส่ออฟหลักเป็นเลือด นอกนั้นก็ให้เป็น speed เป็นพลังชีวิตเป็นโอกาส critical damage critical ประมาณนี้ครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยให้ใส่เป็น speed น้องบางคนบอกว่าพี่ผมใส่รองเท้าเนี่ยออฟหลักเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์ได้ไหมผมก็มองว่ามันจะช้าเกินไปถ้าจะเล่นแบบนั้น ส่วนน้องบางคนบอกว่าพี่ผมไม่ใส่เป็นเซต speed ได้ไหมผมใส่เป็นเซตอ่าเคาน์เตอร์ได้ไหมผมก็มองว่าถ้าใส่เป็นเซตเคาน์เตอร์เนี่ยไอตัว Edward elric เนี่ยก็จะเข้า turn ช้าเกินไป แล้วก็ไอตัวท่าแอตเวย์ท่าสองเนี่ยมันก็จะไม่ติดสักทีครับ มันก็จะนั่นแหละ มันก็จะไม่ติดสักที แล้วก็มัน Edward เนี่ยมันเด่นตรงที่ skill ติดตัว ถ้าใส่เป็นพวกเคาน์เตอร์เนี่ย skill ติดตัวมันก็จะได้ทำงานช้าอย่างนี้ ถ้าจะใส่เป็นเคาน์เตอร์จริงๆเนี่ย เล่นเป็นของตัวของลาวีมืดเนี่ยจะเหมาะกว่ามากเลยครับ เพราะว่าทำ stat คล้ายๆกันเลยสำหรับ Edward กับลาวีมืด แล้วก็เอ่อ เอ เอฟ ที่ผมใส่ให้กับ Edward เนี่ยก็จะเป็น เอ เอฟ ของตัว Edward เอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเนี่ยยังขาดโอกาส critical เนี่ยอยู่ที่เอ่อสิบเปอร์เซ็นต์มันถึงจะประมาณ เก้าสิบ ผมก็เลยใส่ตัวของ เอ เอฟ Edward เอง แล้วก็ เอ เอฟ นี่เนี่ยมันดีตรงที่หลังโจมตีเพิ่มเติมเนี่ยจะเพิ่ม damage critical เนี่ยหกเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความเร็วเนี่ยหกเปอร์เซ็นต์สามารถสะสมได้สูงสุดเนี่ยสี่ครั้ง ก็สูงสุดเนี่ยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยถ้าอัพเต็มเนี่ยก็จะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็ดีมากๆเหมือนกัน ส่วนน้องบางคนว่าพี่ผมไม่มี เอ เอฟ เลย ผมใส่ เอ เอฟ อะไรแทนได้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย สำหรับ Edward ที่ใส่ เอ เอฟ อื่นแทนได้เนี่ยก็ผมก็จะแนะนำเป็น สำหรับ เอ เอฟ ห้าดาวเนี่ยผมก็เป็นเคียวซิกเกอร์ไซเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับบอกว่าเพิ่มเมื่อพลังชีวิตของผู้ใช้ skill เนี่ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่าเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหลังโจมตีเนี่ยจะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ที่ทำได้เนี่ยมาเป็นพลังชีวิตก็คือ Edward เนี่ยจะเล่นเป็นสายยื้อมีดูดเลือดให้กับตัวเองนั่นเองครับ ส่วนถ้าใครว่าพี่ผมอยากเล่น Edward เนี่ยเป็นสายถึกๆเนี่ยก็ให้ใส่อันนี้เลย ตาแห่งความกล้ามันจะทำการ ทำให้ Edward เนี่ย ถึกมากขึ้นทน damage ได้มากขึ้นเพราะว่าลด damage ที่ได้รับเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวไม่ขอลงรายละเอียดละกัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะไม่แนะนำสำหรับ เอ เอฟ ห้าดาวเนี่ยก็ เป็นนี้ก็ได้ครับเอ่อเป็นชุดเกราะมังกรบอกว่าเพิ่ม damage critical เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ลด damage การโจมตี critical เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำหรับ เอ เอฟ สี่ดาวเนี่ยผมก็จะไม่แนะนำเป็นอันนี้แต่ผมก็จะแนะนำว่า เอ เอฟ สี่ดาวเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่า เอ เอฟ ห้าดาวหรอกใส่ เอ เอฟ ของ ห้าดาวที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะดีกว่าแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใส่ทดแทนกันได้ครับก็คือหมัดของเอลมันว่าเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งพลังชีวิตลดลงพลังโจมตีและความเร็วเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ส่วนถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยก็ไม่มี เอฟ สี่ดาวจริงๆเนี่ยก็ใส่เป็นเดดีมโจ๊กเกอร์ก็ได้ครับเป็นสาย damage แต่ว่าถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็พอเอาไปเล่นได้ครับ เดี๋ยวเราเอา Edward เนี่ยไปลง arena ให้ดูกันครับ เดี๋ยวทีมที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นพี่ลานนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้ Edward เนี่ยตายโดยโดยที่โดน damage เดียวจากฝั่งตรงข้ามนี่เนี่ยแล้วก็ ตัวที่ผมจะเอามางัดกับลาวีมืดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นมิมุรุแต่ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนใจและเปลี่ยนจากมิมุรุเป็นเทเนเบียดีกว่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ย มีโจมตีเดี่ยวเยอะถ้าหยิบเทเนเบียไปเนี่ยน่าจะเหมาะกว่ามิมุรุเยอะเลย นะครับหยิบเทเนเบียไปเลย แล้วก็ไปเลย let's go เดี๋ยวเราก็จะทำการ ผมหยิบไอ้ตัวของเอ่อบาซ่ามาเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ บาซ่านี่เนี่ย มันมี skill ที่เอ่อปิดเกาะฝั่งตรงข้ามได้ครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วก็บาซ่านี่เนี่ยบาซ่าแสงเนี่ยเป็นตัวละครเอ่อ meta ตอนนี้เลยสำหรับตัวล้าง debuff แล้วก็ป่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ให้ดูเกาะเขาจะหายหมดเลยครับ เนี่ยเห็นไหมว่าเกาะเขาหายเกลี้ยงหมดเลย แล้วเขาก็สวนเรามาด้วย แล้วเราก็ทำการ เอ่อใส่ skill เอ่อ immune ให้กับเพื่อนทั้งทีมเลย
私の手を煩わせたことを光栄に思え。
ใส่ immune ไปแล้วแล้วเขาก็บาซ่าเขาเนี่ยเขาก็จะทำการ
場所に
เร่งเกตมาด้วยครับ
必要ありません。
เร่งเกตทีมเรามาด้วย โจมตีมารัวๆเลย เราก็เอา เอ่อตัวของพี Edward elric เนี่ยแทงเข้าไปเลย เอ่อ เนี่ยแทงตัวของโพลิทิสไปเลยครับ ตายไหมเนี่ย น่าจะตายโดนไปหมื่นกว่า
しょうが
เราก็ทำการ ใช้เทเนเบียเนี่ย เอ่อระเบิดหัวของ คาวาลิกมืดไปเลยหรือผมจะระเบิดหัวเอ่อเทเนเบียมืดดีไอ้ลาวีมืดดีลาวีมืดแล้วกัน
少しだけ遊んで。ほら、もっと楽しま
ทีมเขาเนี่ยก็จะไม่มีตัวละครในการขุดเทเนเบียผมมาแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็น เป็นตัว เอ่อตีเดี่ยวหมดเลยยกเว้นตัวของเอ่อ เอฟ ซี ซี มี skill ตีหมูในการใช้ ulti ครับผมก็จะ ใช้ skill ในการเพิ่มเอ่อ buff ใส่ฝั่งเราด้วยอีกทีนึง ทำให้ทีมเราถึกมากขึ้นครับ ก็จะลบ buff มาหนึ่งที เพิ่ม buff ดาบด้วย แล้วก็เปิด buff โล่ด้วยครับ ปวดมากเลยฝั่งตรงข้าม เอ่อเราก็เคาะโล่ของลาวีมืดไปเลย สวนมาด้วย เอ่อ ตีคาวาลิกดีกว่ามันใส่อันนี้ด้วย มันใส่เอ่อเขาเรียก เคาน์เตอร์ด้วย สวนไปครับเทเนเบีย
私の相手が
กด soul burn ไปเลยครับแล้วก็ใส่หูหน้าเข้าไปเลย
あまり
เราก็เอาอีกรอบนึง
そっちが
แรงมากสำหรับเทเนเบีย แต่ลาวี่เนี่ยมีรับ buff ดาบเนี่ยก็แรงเหมือนกันครับ น่าจะตาย ไม่ตายเลยโอ้ บาซ่าผมถึกมาก แทงมาหนึ่งทีบาซ่าบาซ่าต้านทานคริเยอะมากครับสำหรับบาซ่าผมแต่ก็ตายอยู่ดี เดี๋ยวเคาะโล่ของ คาวาลิกมืดไปครับ เอาแทงคาวาลิกมืดไปเลย น่าจะตายเพราะเทเนเบียนี่แหละผมว่า แล้วก็สวนหน้าไปทีนึง
あまりつけ上がらない。
เราก็ ใช้ skill นี้ไปเลยครับใส่ตัว เอฟ ซี ซี ไป
逃げてもいいわよ。
永遠に逃げられるなら。
ไม่ติดคีย์ด้วย แต่ติด stun อยู่ครับ
ひれ
แล้วก็สับมาที่ตัวของ พี่ลาดผมหนึ่งที skill เราใกล้จะใช้แล้วครับ แล้วก็ฟาดไปเลยครับ เอฟ ซี ซี โอ้ยแรงมาก เราก็ใส่ skill นี้ไปเลย
良いぞ、まだ。
ตายไปที่เรียบร้อย เราต้องรีบฆ่าตัวของลาวีมือแล้วครับ ผมดูก่อน skill เข้ามาอย่างอีกหนึ่ง turn skill เข้ามา อืม เปิดเกาะไปก่อนแล้วกัน ดูเลือดเปิดเกาะไปก่อน
良いぞ、良いぞ。
เราก็แทงไปเลยหนึ่งที มาดูกันว่า damage เท่าไหร่ครับ เอ่อ ติด cri อยู่ damage เท่าไหร่ damage สุดท้าย แปดพัน
私の
ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้แรงมาก รู้สึกเอาไว้ใช้เป็นตัวป่วนเนี่ยจะดีกว่าครับ แต่ว่าพอดีโพลิทิสเขาเนี่ยน่าจะบิวเป็นสาย damage เยอะอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ติดพวก เอ่อ
良いぞ。
พวก debuff ต่างๆเลยสำหรับโพลิทิส
良いぞ。
เนี่ยครับ จบแล้ว เทเล
暴れたる。
เทเลเบียเนี่ยก็เก่งจริงๆครับ เหมือนมารีวิวเทเลเบีย เรามาดูทีม meta ในการกันบ้านในปัจจุบันนี้กันครับ นี่ก็คือทีมนี้เลย ทีม meta ในการกันบ้านเลย เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆครับ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนหนึ่งตัว เอ่อ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมสำหรับทีมนี้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าปวดหัวเลยสำหรับการเจอทีมนี้ เราก็จะใช้เป็นตัวของมิโมรุในการ copy buff เขา เอ่อ ก็ใช้เป็นตัวของซาฮัก ในการปาดตัวของ น้องชูครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม เดี๋ยวลองดูสำหรับทีมนี้
前方に敵軍です。
争いは避けたいんだけどな。
อาจจะแตกก็ได้
剣を血で飾る
เราก็ทำการเปิดบัฟไปเลยครับ
すべてを捧げよ。
พอดีเราเร็วเขา
ファーランドの栄光のために。絶望の味を知
แล้วผมก็ทำการยั่วยุตัวของ เอ่อ น้องไปเลย เพราะว่าน้องเนี่ยน่ารำคาญมากสำหรับลูอา น่ารำคาญสุดๆเลยสำหรับ skill ลูอา คือมันลด มันลด cooldown เอ่อ skill ทั้งหมดเนี่ย มันโคตรน่ารำคาญเลยครับ มันทำให้ทีมเราเนี่ยโดนขัด
屈服させてやる。
โอเค เราจะปล่อย Edward เนี้ยติด debuff ไป เราจะทำการ เอ่อ ล้าง debuff ให้กับตัวของมิโมรุ เอ่อ แล้วเราก็ทำการฟัน ตัวของน้องชูไปจะดีไหม เดี๋ยวผมขอคิดก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าจะดีมั้ง มี buff เกียนหนึ่งสองสาม มี buff ดาบด้วย ไป เราต้องรีบเก็บน้องชูครับ ตัวนี้สำหรับ meta นี้เนี่ย เราต้องรีบเก็บน้องชูแบบด่วนๆเลย น้องชูถ้ามันได้เปิด buff เนี่ย เราจะเอามันลงยากแหละ สวนกลับมาด้วย โอเค ตัวมิโมรุผม copy buff พอดี
よし、なら行ってみようか。
แล้วเราก็ทำการเก็บตัวของลูอาไปเลย ถ้าอยู่นานเนี่ยน่ารำคาญมาก ผมพูดเลย สำหรับเอเลนเซียเนี่ย ค่อยเก็บมันก็ได้ เพราะว่าเอเลนเซียเนี่ย มันพอสู้ไหวอยู่ครับ ถ้าเจอกับเอเลนเซีย ถ้ามาคู่กับน้องชูเนี่ย คู่กันเนี่ยผมบอกเลยลำบาก เนี่ยมันเปิดมันเปิด buff แล้ว เปิด buff โยโย่แล้วก็ เปิดอ่า buff counter ใส่เรา เนี่ยครับ ก็จะทำการพอก skill แบบนี้ไปแล้วก็ลบล้าง buff ของฝั่งศัตรูแล้วก็แปะ debuff ใส่ฝั่งศัตรูเนี่ย ประมาณนี้เนี่ยครับสำหรับการ activate โอ้เก้าพันเลย แสดงว่าเอเลนเซียเขาบางมากกันเนี่ย
服従し
โคตรแรงเลย มันมีเกราะแตกด้วยเหรอครับ มันเลยแรง ก็จบไปที่แล้วครับสำหรับทีมนี้ ปาดเป็นหนึ่งทีเรียบร้อย สาหก็แรงมากๆจริงๆ
復讐と当然だ。この私がいるのだからな。
เอาละครับสำหรับการรีวิว Edward elric เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมก็มองว่าเป็นตัวละครที่ ป่วนฝั่งศัตรูได้ แล้วก็มี damage พอประมาณหนึ่ง มองว่าเป็นตัวละครที่คล้ายๆกับตัวของ เอ่อ ตัวของลิเอ่อลิลิเบตมืด พอเอามาแทนลิลิเบตมืด แต่ว่าลิลิเบตมืดเนี่ยจะมี skill ที่ ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายกว่ากดใช้ได้เลยกว่า แล้วก็ลิลิเบตมืดเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เหมาะที่จะไปกับทีม speed มากกว่า แต่ว่า Edward เนี่ยเหมาะที่จะไปกับทีมพวกถึกๆมากกว่าครับ แล้วก็ ตัวของ Edward เนี่ยผมก็มองว่าถ้าปั้นมาเนี่ยถามว่าเก่งขนาดนั้นไหมก็อยู่ที่กลางๆครับไม่ได้เก่งมาก แต่ก็พอเล่นได้ เป็นตัวป่วนฝั่งศัตรูได้ เป็นตัวยื้อสถานการณ์ได้บางทีที่เราต้องการแบบจะขัดฝั่งทีมตรงข้ามประมาณนี้ครับ ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมมาเปิด stat ของบาซ่าให้ดู stat บาซ่าเนี่ยทุเรศทุรังเงาะลำไยมากเลย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมเปิด stat บาซ่าให้ดูบาซ่าเนี่ยมันเป็นตัวล้าง debuff หรือว่าลบเกาะฝั่งเกาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ดีมากๆเลยเนี่ยครับ stat ของบาซ่าผมก็ยัง ทำไม่เสร็จครับ แล้วก็ awake ดาวเนี่ยยังไม่เสร็จดูได้จากการ อัพ skill เนี่ยก็รู้ว่าเพิ่งทำสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ ตัวต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นการรีวิวบาซ่าครับเพราะว่าเป็นตัว meta แล้วก็เป็นตัวลบล้าง debuff ที่ดีมากๆหนึ่งตัวเลย แล้วก็คลิปต่อเทปคลิปถัดไปเนี่ยที่ผมวางแผนไว้เนี่ยน่าจะเป็นการเปิดกาชาตัวของเอสปาแล้วก็เปิดกาชา ตัวของบอสทวีปที่สี่นีโอเอ่อนีโอ นีโอหรือว่าซีโอนี่แหละประมาณนี้ ผมก็ทำการรวบรวมไอ้ สร้อยแดงหลังตู้เย็นเรียบร้อยแล้วครับน้องๆประมาณนี้ เอาละครับ สมควรแก่เวลาที่ผมจะไปแล้วครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับ ส่วนถ้าใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็สมัคร member มาได้เลยครับ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักเดี๋ยวผมจะวาดเพิ่มเข้าไปอีกครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทิปผมเนี่ยก็มีระบบ Super Thanks เป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนถ้าใครอยากสนับสนุนทางอ้อมเนี่ยหรือว่าอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็ดูคลิปนี้บ่อยๆ หรือว่าแชร์คลิปนี้แชร์คลิปต่างๆในช่องผมเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะๆครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ